สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ เรารับตัวรถสวยๆเข้าใหม่อีกหนึ่งลำนะครับนี่นะครับ มารอบดึกอีกแล้วนะ <laughs> หมานตะย้ำดึกนะครับหมานตะย้ำดึกนี่นะครับ ขาวจูนพูนอีกแล้วนะครับ ขาวจูนพูนอีกแล้วนะครับ นี่คันนี้นะครับ รถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับ ใครนะครับที่เป็นสาวกเกียร์ธรรมดามาเลยนะครับคันนี้สวยสุดๆจริง ๆ นะเนี่ยนะครับ จอดขาวจูนพูนอยู่เนี่ยเด้อนะครับ คันนี้ก็คือนะครับ Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2009 ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กสวยงาม ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้บอกเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องช่วงล่างดีมากนะ ราคาเบาๆนะครับ แสนนิดๆนะครับ 100,000 นิดๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ เราเพิ่งรับตัวเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมนะครับรายละเอียดของรถคันนี้นะที่เราเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยคันนี้ก็คือนะครับ Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรุ่นตัว E นะ E Elephant นะครับ ปี 2009 สีสันสวยงามนะครับ ได้สีขาวนะเนี่ยดูเลยชุดแต่งรอบคันล้อแม็กสวยมาก เครื่องดีสุดๆนะครับเนี่ยสาวกเกียร์ธรรมดามาเลยนะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะ รับประกันนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเนี่ยนะครับ หน้าหลังเดิมนะ สวยนะ สีขาวนะ ขาวจูนพูนอีหลีเด้อคุณนะนี่นะครับ ขาวจูนพูนเลยนะครับเนี่ย Vios นะเนี่ยนะครับ ใครนะครับที่เป็นสาวกสายสับนะมาเลยสายสับนะครับ เกียร์ธรรมดาสับมันๆเลยคันนี้นะสับมันๆนะครับเนี่ยเกียร์ธรรมดาขับสนุกนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยราคาเบาๆนะราคาเบาๆราคาเล้าใจนะครับ แสนนิดๆแสนนิดๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียดนะเนี่ย <coughs> นี่ดูเลยนะ งามอีหลีเนี่ยอีพออีเมียเนี่ยนะครับ ได้สีขาวนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะรถพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย เนี่ยออปชั่นเสริมนะล้อแม็กสวยมากเนี่ยดูเลยนะครับล้อแม็กสวยชุดแต่งสเกิร์ตมีให้พร้อมเลยนะครับ เนี่ยรถพร้อมๆนะ ใครนะครับที่เป็นสาวกสายสับนะครับเนี่ยสายสับสายซิ่งมาเลยนี่เบิ้งเอาพูดนะงามงามอีพออีแม่ข่อยนี่นะครับ เนี่ยราคาประหยัดราคาเล้าใจนะแสนกว่าบาทนะแสนนิดๆเท่านั้นเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะพาชมรายละเอียดภายในด้วยนะนี่นะครับ รถเก๋งเกียร์ธรรมดานะครับนะแฟนพันธุ์แท้นะครับ แฟนพันธุ์แท้เกียร์ธรรมดามากันเลยนะเดี๋ยวเราจะพาดูพาชมนะครับ สภาพภายในนะอ้าวเดี๋ยวเปิดไฟก่อนมืดนิดนึงนะอึ๊บอ้าวนี่นะครับ <coughs> อ่ะมา เนี่ยมาดูเลยเนี่ยสภาพภายในนะครับ เบาะผ้าเดิมสวยนะเนี่ยไม่ขาดไม่ยุบเลยนะเบาะผ้าสีดำนะครับเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเบาะผ้านะเบาะผ้าสีดำนะครับ เกียร์ธรรมดานะ นี่นะครับ สวยสวยภายในสวยนะ สะอาดนี่ขนาดรถเรายังไม่ล้างนะเนี่ยแผงประตูนะครับเนี่ย แผงประตูกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าแอร์หนาวเลยนะ ดูพวงมาลัยนะ ไม่ถลอกไม่ขาดนะพวงมาลัยสภาพสวยนะ แผงคอนโซลเดิมนะครับ เนี่ยดูเลยนะ คอนโซลเดิมแอร์หนาวนะครับ เพลงเพราะเลยนะ เลขไมล์นะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์200,000นะ208,000นะครับ ตามอายุนะ นะครับ ตามอายุรถนะ ปี 2009 นะครับ เลขไมล์208,000นะ สมมาพาควรนะครับ เนี่ยดูเลยนะ สวยนะคันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ยสายสับนะครับ สายสับสายซิ่งมาเลยประหยัดน้ำมันนะครับ ขับสนุกแน่นอนนะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมนะเอามาดูน็อตประตูไม่ถอดนะเนี่ยน็อตเดิมนะครับยูอิงติ้งเนี่ยนั่นน็อตประตูนะครับนั่น น็อตไม่ขยับเลยนะน็อตประตูเนี่ยดูเบื้องเอานั่นนะครับน็อตประตูนะครับ เดี๋ยวแกะยางนะยางขอบอู้แน่นมากนะครับแน่นๆเลยอู้ไม่เคยแกะเลยเนี่ยโอ้ แกะบ่ออกอีพ่ออีแม่เอ้ยโอ้พุ่นนะโอ้ยแน่นอีหลีแน่นคักแน่นคักนะครับพุ่นนะ ป้าถั่วป้าเหลี่ยมม่องม่องโอ้ เหลี่ยมม่องม่องเลยครับเนี่ยเบิ้งเอาพุ่นนะเม็ดอาร์คนะ เดิมกิ๊บนะครับเนี่ยดูเบิ้งเบิ้งนั่นพุ่นนะนะครับ เม็ดอาร์คเดิมกิ๊บเลยรอยเว้ารอยบากเดิมๆนะครับเนี่ย ยางขอบประตูยังไม่เคยแกะเลยเบิ้งเนี่ยพุ่นนะนะครับพุ่นไหม ป้าถั่วนะ ใส่ก่อนใส่ไปก่อนนะ นี่นะครับ สวยนะคันนี้นะครับ สาวกเกียร์ธรรมดามาเลยนะครับ Vios นะคันนี้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้แค่นี้ นะ นี่ดูเลยได้เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีไม่เคยติดแก๊สนะ สบายใจหายห่วงนะครับ นี่ นะโอ้ เบาะนะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะผ้านะ เดี๋ยวจะเปิดฝั่งนู้นให้ดูนะครับ เบาะผ้าสีดำนะโอ้ เนี่ยสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้พร้อมเลยสีสันรอบคันสวยนะ สวยเลยแหละ สีคันนี้นะ สีรอบคันสวยเลยไม่มีตำหนินะ เนี่ยดูเลยนะครับนั่นพูดนะล้อแม็กก็สวย นะครับ เดี๋ยวเราพาชมภายในก่อน อันนี้ให้ดูเบื้องต้นนะ ดูคร่าวๆเบื้องต้นครับ เพราะว่ารถเราเพิ่งรับตัวมานะ มืดนิดนึงนะนี่ เบาะผ้าสวยนะครับผู้ช่วยเราก็มา <laughs> เฮ็ดหนาพ่อรออีกนะ <laughs> นี่ดูนะครับ โอ้งามงามงามนะครับเนี่ย มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่เบาะนะเบาะผ้าเดิมนะครับเบาะผ้าเดิมสะอาดมากสะอาดสวยเลยนะเบาะผ้าสีดำนะครับ แผงคอนโซลเดิมนะครับเนี่ยแอร์หนาวนะครับ เนี่ยแผ่นเพจดูเนี่ย เพจแท้เพจเดิมนะปี 2009 นะครับแผ่นเพจนะ น็อต นะครับ เดี๋ยวแกะตรงนี้ให้โอ้ย แน่นจริงๆนะคันนี้โอ้ยไม่อันนี้รับประกันเลยนะ แกะไม่ออกแกะไม่ออกโอ้ยแน่นมากแน่นอีหลีแน่นติ๊กนะครับเนี่ยพูดนะ เบิ่งเอานะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คขอบประตูอยู่เดิมนะเนี่ยมืดนิดนึงนะไม่เป็นไรแต่เนี่ยนะครับ นี่ไหมป้าโถงามอีหลีเด้พูดนะครับ นี่นะรถของเรานะครับพาดูพาชมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาดู ห้องเครื่องนะครับอันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ พาดูพาชมเบื้องต้นก่อนนี่ภาษี67นะครับพร้อมเลยภาษีปีหน้าเลยภาษี67นะ หลังคานี่สวยนะครับเนี่ยสีสันรอบคันสวยงามนะคันนี้ รับประกันได้เบิ้งเอาคุณนะ เดี๋ยวเราจะพาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาดูพาชมห้องเครื่องนะ รถพร้อมเลยคันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานนะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูพูดอ่ะโอ้ยฝากระโปรงฟุ้งด้องๆนะครับดีดด้องๆเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน นะครับ เนี่ยเปิดห้องเครื่องให้ดูนะนี่ นะครับนี่เป็นสภาพห้องเครื่องนะเนี่ยดู นะครับเครื่องใสเลยนี่ ขนาดเรายังไม่ได้ล้างนะ นะครับ รถเรายังไม่ได้ล้างเนี่ยดูนะเนี่ยเครื่องใสๆเลยนะ เครื่องดีแน่นอนรับประกันเนี่ยมาดูซุ้มซอกแก้มนะครับคานหน้าด้านขวาเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะเนี่ยดูนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะดูเลยเนี่ย เม็ดอาร์คครบนะครับ R นะครับตัว R ของเดิมโรงงานนะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับแต่ฝาเนี่ยน็อต ฝากระโปรงถอดทำสีเก็บสีนะคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับขอบตะเข็บเดิมนะเนี่ย หยิกดูเนี่ยนะครับ หยิกดูมีรอยนะหยิกดูแล้วมีรอยหยิกเนี่ยฝาเดิมแน่นอนนะครับเนี่ยหยิกดูหยิกดูเนี่ย หยิกเบิ้งยังสีเด้อนี่ เล็บยาวๆอย่าเอาหยิกตะผัวเด้อ <laughs> นี่นะ นี่โลโก้โตโยต้าของเดิมเลยนะครับเนี่ยดูเอานั่นนะครับโลโก้โตโยต้านะเนี่ยฝาเดิมฝาแท้แน่นอนนะครับเนี่ยรับประกันสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเนี่ย ดูเครื่องเนี่ยเครื่องแห้งๆเลยนะดูเนี่ยเครื่องแห้งๆเลย ใสเลยนะมาดูแก้มซ้ายนะ แก้มซ้ายเดิมนะครับเนี่ยตัว L นะครับ เนี่ยตัว L อยู่เดิมนะครับนี่เดิมเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะซุ้มซอกเดิม นะครับน็อตฝากระโปรงถอดทำสีนะฝาเดิมถอดทำสีนะครับแจ้งรายงานกันเลยนะเนี่ยตะเข็บขอบเดิมนะครับเนี่ยป๊าดงามงามงามนะครับเนี่ยเบิ่งเอา เดี๋ยวเราจะติดเครื่องนะครับติดเครื่องให้ฟังเสียงด้วยนะคันนี้นะครับเดี๋ยวติดเครื่องฟังเสียงดูภาพรวมก่อนเนี่ย นี่ไหมงามอีหลีเด้นะครับ สาวก Vios แฟนพันธุ์แท้ Vios นะมาเลยนะครับคันนี้นะเกียร์ธรรมดาสายสับสายซิ่งมาเลยนะครับ อ่ะนี่นะครับเราติดเครื่องให้ฟังเสียงเลยนะนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องเงียบๆเลยโคตรเงียบเลยเนี่ยฟังใกล้ๆเลยนะ นี่ติดเครื่องอยู่นะนี่นะครับ เครื่องแห้งกริบเลยนี่สายพานหมุนหมุนอุ้มลุมอุ้มลุมอุ้มลุมอยู่นี่เบื้องเอานะครับเนี่ยนี่ติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ยฟังแทบไม่ได้ยินเสียงเลย เนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับเนี่ยเครื่องแห้งๆเลยไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะไม่เคยแก๊สนะคันนี้บอกเลยไม่เคยแก๊สนะ อันนี้ปั๊มเบรก ABS นะครับหนึ่งอยู่ข้างในหนึ่งลึกๆคุณเด้อ นั่นนะครับปั๊มเบรก ABS นะตัวนี้นะครับมีปั๊มเบรก ABS นะเนี่ยดูเลยนะครับ ซุ้มซอกเดิมนะเนี่ยดูคุณอ่ะป้าโทงามอีหลีนะครับ นี่ดูเครื่องนะครับ เนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับเครื่องแห้งๆนิ่งๆเลยนะ เนี่ยดู นะครับเนี่ยสะอาดใสเลยเครื่องใสๆจริงๆนะ มาดูแส้นะครับ เนี่ยดึงให้ดูแบบนี้เนี่ยดูเลย ควันไอไม่มีนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะเนี่ยดู พูดนะป้าโถเครื่องเงียบมากโคตรเงียบบอกเลยโคตรเงียบคันนี้ นะครับมานี่นะครับเรา พาดูพาชมแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะเนี่ยหาอยู่นะ Vios เกียร์ธรรมดามาเลยนะครับ เนี่ยเราเปิดโชว์อย่างนี้ดูนะ นี่นะครับมา นี่เป็นสภาพรถนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงปิดฝาปิดประตูก่อนนะครับ ใครที่กำลังหา Vios นะครับมาเลยได้สีขาวชุดแต่งสวยเลยนะคันนี้ เนี่ยดู นะครับ นี่ มาย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเพิ่งรับตัวเข้ามานะครับ Toyota Vios นะครับเครื่องยนต์ 1.5 ตัว E Elephant เกียร์ธรรมดาปี 2009 นะครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆแสนนิดๆแสนนิดๆเท่านั้นนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะใครนะครับที่สนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 095-669-8777 นะครับย้ำกันอีกครั้งนะ 095-669-8777 นะครับจ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆคุณภาพดีรอทุกท่านอยู่ครับขอบคุณมากครับ